สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นจากแหล่งข้อมูลที่เรานำมาฝากกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับหัวข้อที่คุ้นหูคนไทยดีมากเลย แต่กลับมาพร้อมคำถามใหม่ๆ ที่น่าสนใจ คือมันมีคำถามตั้งต้นมาจากในพันทิปครับ ถามง่ายๆเลยว่าคนละครึ่งกับคนละครึ่ง plus เนี่ยมันต่างกันยังไงแน่ ซึ่งพอเราไปดูข้อมูลแล้ว โห นี่ไม่ใช่แค่การเอาของเก่ามาเล่าใหม่นะครับ แต่มันคือการอัปเกรดโครงการที่เคยฮิตถล่มทลายในยุครัฐบาลก่อน โดยรัฐบาลชุดใหม่ของคุณอนุทิน ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันนี่แหละครับว่าไอ้คำว่า plus ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มีเป้าหมายอะไรซ่อนอยู่ แล้วมันกระทบเศรษฐกิจกับชีวิตคนจริง ๆ ยังไงบ้าง โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากหลายมุมเลยนะครับ ทั้งบทวิเคราะห์วิชาการเสียงจากคนใช้จริง ไปจนถึงบริบทการเมืองเลย
ใช่เลยค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมแบบเร็วๆนะคะ คนละครึ่ง plus ก็คือความพยายามจะยกระดับโครงการเดิม จากที่เคยให้สิทธิประโยชน์เหมือนกันหมดทุกคนที่เราเรียกว่าแบบปูพรม มาเป็นการออกแบบที่มันเจาะจงมากขึ้น คือให้สิทธิประโยชน์ที่ต่างกันไปตามกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งนี่แหละค่ะ คือหัวใจของคำว่า plus วันนี้เราจะค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันนะคะ จะเริ่มจากอะไรคือความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ แล้วไปดูกันว่าทำไมต้องเปลี่ยน มีเป้าหมายอะไรซ่อนอยู่ จากนั้นไปฟังเสียงตอบรับจากสังคมว่าเป็นยังไง ก่อนจะปิดท้ายด้วยความท้าทายที่โครงการนี้ต้องเจอค่ะ
โอเคครับ งั้นมาเริ่มแกะกล่องกันเลย จากที่ดูในข้อมูลเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงที่ชัดที่สุดก็คือการแบ่งคนออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ใช่ไหมครับ เพื่อให้สิทธิประโยชน์ไม่เท่ากัน
ถูกต้องค่ะ นี่คือการเปลี่ยนโครงสร้างที่สำคัญที่สุดเลย กลุ่มแรกที่ถูกพูดถึงนะคะ คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อ๋อ กลุ่มใหญ่เลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ มีประมาณ 13 ล้านคน กลุ่มนี้จะต่างจากคนอื่นแบบชัดเจนเลย คือไม่ใช่การร่วมจ่าย 50-50 แต่รัฐบาลจะใช้วิธีเติมเงิน หรือ top up เข้าไปในบัตรให้โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือกลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มที่อาจจะเปราะบางที่สุด ไม่ต้องควักเงินตัวเองมาสมทบเลย แต่เป็นการได้เงินช่วยเหลือเพิ่มเข้าไปเพื่อใช้จ่ายได้ทันที
ใช่ค่ะ หลักการคือแบบนั้นเลย ตัวอย่างเช่น จากเดิมเคยได้ 300 บาทต่อเดือน รัฐก็อาจจะเติมเพิ่มให้อีก 700 รวมเป็น1,000 บาทให้เอาไปใช้จ่ายผ่านแอปถุงเงินได้เลย ทีนี้มาถึงกลุ่มที่ 2 ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ และเป็นที่มาของคำว่า plus จริง ๆ นั่นก็คือกลุ่มผู้อยู่ในระบบภาษีค่ะ ประมาณ 11 ล้านคน
กลุ่มนี้เองสินะครับที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่บอกว่าจะเปลี่ยนสัดส่วนการจ่ายเงินด้วย
ใช่แล้วค่ะ กลุ่มนี้จะได้รับการปรับสัดส่วนการร่วมจ่าย จากเดิมที่รัฐช่วย 50 ประชาชนจ่าย 50 กลายเป็นรัฐช่วย 60%ส่วนประชาชนจ่ายเองแค่ 40%
โอ้โห
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ในเอกสารยังบอกด้วยว่าอาจจะได้วงเงินรวมที่สูงกว่ากลุ่มอื่นด้วย เช่น รัฐอาจจะสมทบให้ถึง 2,400 บาท แทนที่จะเป็น 2,000 บาทเหมือนเดิม
นี่มันเหมือนเป็นแครอทชิ้นใหญ่เลยนะครับสำหรับการดึงดูดให้คนอยากเข้ามาอยู่ในระบบภาษี เพราะมันเห็นผลประโยชน์ที่จับต้องได้ทันทีเลย ว่าการเป็นผู้เสียภาษีที่ดีเนี่ยจะได้สิทธิ์ที่ plus กว่าจริง ๆ แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะครับ
กลุ่มสุดท้ายก็คือประชาชนทั่วไปที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบภาษีค่ะ อีกประมาณ 9 ล้านคน กลุ่มนี้จะยังคงได้สิทธิ์ในรูปแบบเดิมที่เราคุ้นเคยกันดี คือสัดส่วน 50.50 แล้วก็ได้วงเงินสนับสนุนจากรัฐที่ 2,000 บาทค่ะ
การแบ่งกลุ่มแบบนี้ดูมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากเลย พอเห็นภาพรวมทั้ง 3 กลุ่มแล้ว ในข้อมูลมีพูดถึงสิทธิประโยชน์อื่น ๆ ที่เพิ่มเข้ามาอีกไหมครับ
มีประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือมีข้อเสนอจากภาคเอกชนที่อยากให้เพิ่มวงเงินใช้จ่ายต่อวัน จากเดิมที่จำกัดไว้ 150 บาท ให้ขยับเป็น 200 บาท
อืม ก็สมเหตุสมผลนะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น และอีกหนึ่งคัน plus ที่สำคัญคือ จะอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery ได้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็ปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนยุคนี้ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ การแบ่งกลุ่มที่ซับซ้อนขึ้น การให้สิทธิประโยชน์ที่ไม่เท่ากัน มันทำให้สงสัยเลยนะครับว่า เบื้องหลังการกลับมาของโครงการนี้ มันมีแค่เป้าหมายทางเศรษฐกิจ หรือมีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ ในข้อมูลจากวุฒิสภา เขาพูดถึงแนวคิดที่เรียกว่า Quick Big Win มันคืออะไรครับ
เป็นคำที่อธิบายยุทธศาสตร์ของรัฐบาลได้ดีมากเลยค่ะ Quick Big Win ก็คือการเลือกใช้นโยบายที่เห็นผลเร็วหรือ Quick สร้างผลกระทบเชิงบวกที่ใหญ่กว่าเดิมหรือ Big และได้รับการยอมรับในวงกว้างหรือ Win ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ลึกลงไปอีกนะคะ จะเห็นว่ามันมีเป้าหมายซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลย
งั้นเรามาเริ่มที่เป้าหมายทางเศรษฐกิจกันก่อนเลย เป็นยังไงบ้างครับ
ในระยะสั้นนะคะ นี่คือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแบบด่วนจีเลย หวังผลในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ซึ่งเป็นช่วงที่รัฐบาลชุดใหม่มีเวลาน้อยมากประมาณ 4 เดือนเอง การเลือกนโยบายที่คนคุ้นเคยและเห็นผลเร็วอย่างคนละครึ่งก็เลยเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุด นักวิชาการอย่างคุณสมชายภัคภาสารวิวัฒน์ประเมินไว้ว่า โครงการนี้อาจจะช่วยกระตุ้น GDP ได้ประมาณ 0.2 ถึง 0.4%ค่ะ
0.2 ถึง 0.4%ฟังดูอาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ในสถานการณ์ที่รัฐบาลต้องการสร้างความเชื่อมั่นเร็วๆ ตัวเลขระดับนี้ก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ในมุมนักเศรษฐศาสตร์บางท่านอาจจะมองว่าไม่คุ้ม แต่ในมุมรัฐบาลที่ต้องการผลลัพธ์ที่เร็วและจับต้องได้ ตัวเลขนี้ถือเป็นชัยชนะที่จำเป็น และนี่ก็นำเราไปสู่เป้าหมายระยะยาวที่ซ่อนอยู่ ซึ่งน่าสนใจกว่านั้นอีกค่ะ ก็คือการสร้างแรงจูงใจให้คนเข้าสู่ระบบภาษีอย่างที่เราคุยกันไปตอนแรก
ประเด็นนี้ดรสติธรธนานิธิโชติจากจุฬาท่านใช้คำว่าประโยชน์ 2 ต่อใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านชี้ว่านี่คือความฉลาดของนโยบายเลย คือนอกจากจะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแล้ว ยังเป็นการใช้รางวัลมาจูงใจให้คนเห็นประโยชน์ของการอยู่ในระบบภาษี ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างวินัยการคลังของประเทศในระยะยาว เป็นการใช้งบครั้งเดียวแต่ได้ผลลัพธ์กลับมาสองทางเลย
พอพูดถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงที่รัฐบาลเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ แล้วก็อาจจะมีการเลือกตั้งรออยู่ข้างหน้า หลายคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ นี่เป็นนโยบายหาเสียงหรือเปล่า ในข้อมูลมีมุมมองที่วิเคราะห์ไปทางนั้นบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ แล้วก็วิเคราะห์ไว้คมมากเลย บทความจากแนวหน้าใช้คำเปรียบเปรยว่า นี่คือกระสุนที่เล็งเข้าเป้า เป้าหมายทางการเมืองชัดเจนมากค่ะ คือการสร้างอารมณ์บวกให้กับประชาชนทำให้คนรู้สึกว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้ทำงานเป็น แก้ปัญหาปากท้องได้จริง ซึ่งเป็นผลงานที่จับต้องได้ง่าย และที่สำคัญคือมันเป็นการต่อยอดนโยบายที่คนชอบอยู่แล้ว ความเสี่ยงที่จะถูกต่อต้านเลยต่ำมาก โอกาสได้เสียงตอบรับดีๆ กลับมาก็สูงมากค่ะ
โอเคครับ เป้าหมายดูเหมือนจะคิดมาดีเลย ทั้งสั้นทั้งยาว ทั้งเศรษฐกิจและการเมือง แต่ในโลกความจริง มันจะสวยหรูแบบนั้นไหม เสียงสะท้อนจากนักวิชาการท่านอื่น ๆ แล้วก็โดยเฉพาะจากคนที่ใช้งานจริง ๆ ทางคนซื้อคนขายเขาว่ายังไงบ้างครับ
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ เพราะไม่มีนโยบายไหนที่จะมีแต่ด้านบวกอย่างเดียว ในแหล่งข้อมูลนำเสนอความเห็นที่หลากหลายและน่าสนใจมาก เรามาเริ่มจากมุมมองนักวิชาการกันก่อน ในแนวหน้าเนี่ยมีความเห็นทั้งสองขั้วเลยค่ะ ฝ่ายที่สนับสนุนอย่างอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียว ท่านมองว่านี่ไม่ใช่การแจกเงินแบบให้เปล่านะคะ แต่เป็นนโยบายเศรษฐกิจเชิงพัฒนา
เศรษฐกิจเชิงพัฒนาขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าหมายถึงอะไร
ท่านอธิบายว่า เพราะนโยบายนี้มีเงื่อนไขให้ประชาชนต้องร่วมจ่ายด้วย มันเลยไม่ใช่การให้เปล่า แต่เป็นการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายและการหมุนเวียนของเงินในเศรษฐกิจฐานรากจริง ๆ เงินไม่ได้หยุดแค่ที่ผู้รับ แต่ไหลต่อไปยังร้านค้าเล็ก ๆ เป็นทอดๆไป เป็นการลงทุนให้เศรษฐกิจเดินหน้า ไม่ใช่แค่การสงเคราะห์ค่ะ
เป็นการมองว่านี่คือการลงทุนไม่ใช่การแจกเงินเฉยๆ แต่มีใครที่มองต่างออกไปไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องภาระการคลัง
มีค่ะ และเป็นมุมมองที่ต้องฟังอย่างจริงจังเลย ศาสตราจารย์ ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ท่านให้มุมมองที่น่ากังวล ท่านชี้ว่าผลกระตุ้น GDP ที่คาดว่าจะได้แค่ประมาณ 0.3%เนี่ย มันค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับงบที่ต้องใช้ไป และที่สำคัญคือ บริบทเศรษฐกิจตอนนี้มันต่างจากช่วงโควิดที่โครงการนี้เปิดตัวครั้งแรกมาก ตอนนั้นเศรษฐกิจเราหดตัวรุนแรง การอัดฉีดเงินจึงจำเป็น แต่ตอนนี้แม้เศรษฐกิจจะชะลอตัว แต่ก็ไม่ถึงขั้นวิกฤตเท่าเดิม
ท่านกังวลเรื่องหนี้สาธารณะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือประเด็นใหญ่ที่สุดเลย ท่านเตือนว่าการใช้งบจำนวนมากกับโครงการนี้ อาจจะทำให้หนี้สาธารณะของประเทศพุ่งไปชนเพดานที่ 70%ของ GDP ซึ่งเป็นระดับที่อันตราย และอาจจะกระทบความน่าเชื่อถือของประเทศในสายตานักลงทุน จนอาจถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือได้เลยค่ะ
เป็นความเสี่ยงที่ต้องชั่งน้ำหนักกันดีๆเลยนะครับ ระหว่างผลกระตุ้นระยะสั้นกับความยั่งยืนระยะยาว ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมาฟังเสียงจากคนที่สัมผัสกับโครงการนี้โดยตรงบ้างดีกว่าครับ ทั้งฝั่งคนซื้อและคนขาย จากข้อมูลในไทยรัฐเป็นยังไงบ้างครับ
จากการลงพื้นที่ของไทยรัฐนะคะ เสียงตอบรับจากฝั่งผู้ใช้งานนี่เรียกว่า เป็นบวกท่วมท้นเลยค่ะ ในฝั่งผู้ซื้อไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา พนักงานออฟฟิศทุกคนพูดตรงกันว่าพอใจมาก เพราะมันช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้จริงทำให้พวกเขารู้สึก happy กับการใช้จ่ายมากขึ้น
มีคำพูดหรือตัวอย่างไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ ที่สะท้อนความรู้สึกของพวกเขาได้ดี
มีคำพูดหนึ่งที่แบบว่าเห็นภาพมากเลยค่ะ ผู้ให้สัมภาษณ์คนหนึ่งบอกว่า เห็นแซลมอนราคา 200 บาท แต่เรารู้ว่าเราจ่ายแค่ 100 บาท มันสะท้อนเลยนะคะว่าโครงการนี้ไม่ได้แค่ช่วยประหยัดเงิน แต่มันทำลายกำแพงทางใจทำให้คนกล้าซื้อของที่อาจจะเคยลังเล เป็นการเพิ่มความสุขเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน แต่พวกเขาก็มีข้อเสนอแนะเหมือนกันนะคะ เช่น วงเงิน 200 บาทต่อวันอาจจะยังน้อยไปหน่อย แล้วก็บางทีแอปมันช้ามากโดยเฉพาะช่วงคนใช้เยอะๆ
เป็น feedback ที่ตรงไปตรงมาดีครับ แล้วทางฝั่งร้านค้าล่ะครับพ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กตัวน้อยเขาได้ประโยชน์จริงไหม
โอ้โห ฝั่งร้านค้านี่เห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวมันไก่ ร้านผลไม้ แม่ค้าบัวลอย ทุกร้านยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ยอดขายเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด บางร้านบอกเพิ่มขึ้น 70%บางร้านบอกเกือบเท่าตัวเลย โครงการนี้ทำให้พวกเขาขายของหมดเร็วขึ้น แล้วก็ได้กลับบ้านเร็วขึ้น ซึ่งมันมีค่ามากสำหรับคนค้าขายนะคะ
แสดงว่ามันช่วยเพิ่มกำลังซื้อได้จริง มีตัวอย่างชัดๆไหมครับว่าพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปยังไง
มีค่ะ มีคำพูดน่าสนใจจากแม่ค้าท่านหนึ่งเล่าว่า ลูกค้าที่ปกติเคยซื้อแค่ 1-2 ถุง พอกลับมาอีกทีเขาซื้อเพิ่มเป็น 5 ถุงต่อครั้งเลย นี่คือหลักฐานชัดๆ เลยค่ะว่า โครงการมันอัดฉีดกำลังซื้อเข้าไปในมือของผู้บริโภคได้จริง ๆ
แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าร้านค้าต้องกังวลแน่ ๆ คือเรื่องภาษีย้อนหลัง การที่ยอดขายเพิ่มชัดเจนขนาดนี้ มันเหมือนดาบสองคมหรือเปล่าครับทำให้พวกเขากลายเป็นเป้าของกรมสรรพากรโดยไม่ตั้งใจ เรื่องนี้เคลียร์กันยังไงครับ
เป็นประเด็นใหญ่และเป็นความกังวลหลักเลยค่ะ จนรัฐบาลต้องออกมาชี้แจงเป็นทางการ ดรเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีคลัง ได้ออกมายืนยันหนักแน่นเลยค่ะว่า ข้อมูลการซื้อขายของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ถือเป็นความลับ และจะไม่มีการส่งต่อข้อมูลให้กรมสรรพากรเด็ดขาด เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้ประกอบการเลยค่ะ
เป็นการสร้างความเชื่อมั่นที่สำคัญมาก แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ มันช่วยให้ร้านค้าคลายกังวลได้จริงไหม
จากบทสัมภาษณ์ในไทยรัฐก็น่าสนใจค่ะ เพราะมันมีมุมมองที่ซับซ้อนกว่านั้น คือแม้รัฐบาลจะรับประกัน แต่ผู้ค้าบางรายก็ยอมรับว่า โครงการนี้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ผลักดันให้พวกเขาตัดสินใจเข้าระบบภาษีแบบเหมาจ่าย และที่น่าสนใจคือ พวกเขาก็บอกว่ายินดีที่จะจ่ายด้วย เพราะเมื่อรายได้เพิ่มขึ้น การเสียภาษีอย่างถูกต้องก็เป็นสิ่งที่ควรทำ ถือเป็นผลพลอยได้ที่น่าสนใจของโครงการนี้ค่ะ
ถึงแม้จะเคลียร์เรื่องภาษีไปแล้ว แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก แต่โครงการใหญ่ขนาดนี้ย่อมต้องมีอุปสรรคด้านอื่นอีกแน่ ๆ ในข้อมูลต่างๆ ชี้ให้เห็นความท้าทายอะไรอีกบ้างครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่มีนโยบายไหนที่สมบูรณ์แบบ100%จากการรวบรวมข้อมูลจะเห็นความท้าทายอยู่หลายด้านเลย ด้านแรกคือ ด้านเทคนิคที่ผู้ใช้งานบ่นกันมาตลอด ก็คือความไม่เสถียรของแอปเป๋าตัง โดยเฉพาะช่วงเร่งด่วนหรือวันแรก ๆ ที่เปิดให้ใช้สิทธิ์ ระบบมักจะช้า อืดหรือล่มไปเลย ซึ่งสร้างความหงุดหงิดให้ทั้งคนซื้อคนขาย
เป็นปัญหาคลาสสิกของแอปภาครัฐเลยนะครับ แล้วเรื่องการเข้าถึงล่ะครับ ทุกคนสามารถใช้โครงการนี้ได้อย่างเท่าเทียมกันจริงหรือ
นั่นเป็นประเด็นใหญ่และเป็นจุดอ่อนสำคัญเลยค่ะ บทความวิชาการจากไทยโจชี้ให้เห็นชัดเจนว่า โครงการนี้พึ่งพาสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตเป็นหลัก ซึ่งมันได้สร้างช่องว่างทางดิจิทัลขึ้นมา คนบางกลุ่มโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ที่ไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ จะเข้าถึงโครงการได้ยากมาก หลายคนต้องพึ่งพาลูกหลานในการลงทะเบียนและช่วยใช้จ่าย ซึ่งมันสะท้อนว่านโยบายที่ตั้งใจจะช่วยคนรากหญ้ากลับเข้าถึงคนรากหญ้าบางกลุ่มได้ยากที่สุด เป็นเรื่องที่น่าคิดมากค่ะ
มีความท้าทายในมิติอื่นอีกไหมครับ อย่างเช่นมิติทางการเมือง
มีค่ะ และเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก ในด้านการเมืองที่ไทย PBS รายงานไว้ คือมีประเด็นเรื่องข้อกฎหมายเลือกตั้งเข้ามาเกี่ยวข้อง คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต ต้องเข้ามาพิจารณาว่าโครงการลักษณะนี้เข้าข่ายสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองหรือไม่ ซึ่งกระบวนการพิจารณานี้อาจส่งผลต่อไทม์ไลน์หรือแม้กระทั่งการดำเนินโครงการได้เลยค่ะ
ซึ่งมันก็ย้อนกลับไปเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องเป้าหมายทางการเมืองที่เราคุยกันตอนแรกได้พอดีเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และมันนำมาสู่ความท้าทายสุดท้ายที่นักวิชาการหลายท่านกังวลมากที่สุด นั่นคือ ด้านความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ ทั้งจากบทความในไทยโจและแนวหน้าต่างมองตรงกันว่า นี่คือการแก้ปัญหาระยะสั้น เป็นเหมือนยาแก้ปวดที่ช่วยบรรเทาอาการได้ดี แต่ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุ และมันสร้างคำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครตอบได้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโครงการนี้สิ้นสุดลง เศรษฐกิจฐานรากจะขับเคลื่อนต่อไปได้ยังไง
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดจากการพูดคุยของเราในวันนี้ คนละครึ่งพลัสก็เป็นเหมือนเหรียญสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งคือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น ที่ประสบความสำเร็จสูงมาก ได้รับความนิยมถล่มทลาย สร้างความพอใจให้ทั้งผู้ซื้อผู้ขาย และยังมีเป้าหมายระยะยาวที่ฉลาดในการดึงคนเข้าระบบภาษี แต่อีกด้านหนึ่งก็มาพร้อมกับคำถามใหญ่ ๆ ที่ต้องคิดกันต่อ ทั้งเรื่องความยั่งยืนทางการคลังหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้น ความเท่าเทียมในการเข้าถึง และความไม่แน่นอนทางการเมือง
เป็นการสรุปที่ครบถ้วนมากค่ะ ประเด็นต่างๆ เหล่านี้คือภาพรวมทั้งหมดที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูล แต่ท่ามกลางข้อมูลทั้งหมด มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ และอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ไปขบคิดกันต่อ ซึ่งมาจากข้อเสนอแนะในบทความวิชาการของไทโจ ที่ตั้งคำถามถึงผลกระทบในระยะยาว ซึ่งเป็นคำถามที่ไปไกลกว่าแค่ตัวเลข GDP หรือหนี้สาธารณะค่ะ
เป็นประเด็นเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นประเด็นชวนคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้คนค่ะ คำถามก็คือ โครงการลักษณะนี้ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้คนไปอย่างถาวรแล้วหรือไม่ และที่สำคัญกว่านั้น คือเมื่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เหมือนเป็นเครื่องช่วยหายใจเหล่านี้สิ้นสุดลง อะไรจะเข้ามาเป็นนกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากต่อไป เพื่อที่จะรักษาความรู้สึกกล้าใช้จ่ายที่โครงการได้พยายามสร้างขึ้นมา นี่อาจเป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุด และท้าทายที่สุดที่นโยบายเศรษฐกิจในอนาคตของประเทศจะต้องตอบให้ได้ค่ะ